สวัสดีครับ Off Ultra Miles นะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่าวิธีการใช้โพลในแบบเส้นทางเป็นแบบบันไดเนี่ย มันจะมีเทคนิคยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ผมก็ยังไม่เคยไปแข่งเทรลที่เป็นบันไดจ๋าๆ อย่างเช่นพวกฮ่องกงหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พอจะเอาเทคนิคการใช้โพลมาประยุกต์ใช้ในทางบันไดได้ได้อยู่เหมือนกันครับ เทคนิคแรกนะครับ อยากจะแนะนำก็คือวิธีการปักแบบโพลคู่นะครับ ก็คือปักทีเดียวสองข้างแล้วเดินขึ้นไปนะครับ วิธีการก็คือผมจะเน้นปักคู่มือคู่นะครับ แล้วก็ในขั้นข้างหน้าแล้วก็เดินก้าวขึ้นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นต่อเนื่องก็คือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้เราแบบมือคู่เนี่ย มันจะช่วยส่งแรงให้เราได้เต็มที่กว่านะครับ เต็มที่กว่ามือข้างเดียว ซึ่งถ้าอันเนี้ยเน้นทางแบบบันไดชันๆ ก็จะช่วยให้เราโหนกล้ามเนื้อของเราได้มากขึ้น แต่ว่าอยู่ที่ว่า upper body นะครับ เหมือนแขนไหล่หลังเราเนี่ยต้องแข็งแรงด้วย เพื่อที่จะแบบพยุงร่างกายส่วนล่างให้ประหยัดแรงขาให้เราได้มากขึ้นครับ ก็สำหรับอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็คือสำหรับการขึ้นทางบันไดนะครับ ก็คือการปักโพข้างเดียว มันก็เหมือนกับเวลาทาง uphill แล้วเราปักข้างต่อข้างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เน้นเป็นเส้นทางบันไดที่เราสามารถก้าวได้ขั้นต่อขั้น มันก็จะช่วยได้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นจังหวะมากกว่า สมมุติอย่างเงี้ยเราก้าวพอที่จะแบบก้าวก้าวข้างหนึ่งได้อย่างเงี้ย เราก็จะเนี่ยเดินมือสลับเท้าอย่างเงี้ยปักไปก้าวซ้ายก้าวซ้ายปักมือขวาก้าวขวาปักมือซ้ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สำหรับเทคนิคการ ลงทางบันไดนะครับ downhill ทางบันไดก็คือสมมุติเรากำลังขาล้าๆหรือไม่ก็ถ้าใครอยากจะ save กล้ามเนื้อไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลย วิธีการใช้ pole ในการ downhill ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีในการประหยัดกล้ามเนื้อขาเรานะครับ ก็อันนี้ผมใช้บ่อยช่วงแบบเวลาบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกัน ก็คือผมก็จะเน้นลง แบบคล้ายๆ ไม้ค้ำคนป่วยอะครับ ก็อารมณ์เดียวกันนะครับ ก็คือ ลงจะจิ้มข้างหน้าก่อนนะครับ อันนี้ บอกไว้ก่อนว่าความสูงของโพลเนี่ยผมก็ใช้มาตรฐานครับ ใครใช้ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยก็อาจจะ เสียเปรียบนิดนึงเวลาเราจิ้มลงไปอาจจะต้องเอื้อมตัวลงมาหน่อยนะครับอ่ะผมก็จะใช้ค้ำลงมาแล้วก็ หย่อนลงมาหนึ่งสองสามเหมือนกัน ก็จะคล้ายๆวิธีขึ้นแบบปักโพคู่แบบเดินขึ้นนะครับ ทั้งการวิ่งหรือเดินขึ้นนะครับ ก็จะแล้วแต่จังหวะเราแหละว่า เราอยากจะใช้คู่หรือ ปักเดี่ยวนะครับ ก็ ลองดูความ ชันหรือ slope ของแต่ละจุดทีหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ประยุกต์ใช้กันอีกทีหนึ่งครับ